สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ มาอยู่กับการแต่งสระของเจ้าแคทนะครับ วันนี้ก็แต่งทั้งวันครับ แต่งทั้งวัน ส่วนหัวหน้าจร๊ยแคสซิ่งก็เดินตามหัวหน้าจร๊ยไปนู่น สระลูกนี้เถ้าแก่บอกว่าไม่ต้องรีดนะ บอกว่าเกาๆก็พอแล้ว มุมหัวหน้าจร๊ยก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ เหลือ นะเก็บอ้อมๆก่อน เก็บอ้อมๆก่อน แล้วก็ค่อย ขึ้นไปด้านบนนะ ขึ้นไปด้านบนทำ คันมันนะ ตัวคันตัวด้านบนสระนี่ทำไมมันออกแคบๆก็ไม่แคบเท่าไหร่นะ ก็ยังดีครับก็ยังดีที่ มันมีด้าน คันสระนิดนึงนะครับ อากาศร้อนนะพี่น้อง ตัวนี้ตรงนี้มันเป็น ท่อประปาหรือเปล่าตรงนี้ น่าจะเป็นท่อประปาแล้วนี่ น่าจะต้องระวังนะ ท่อประปาเขานะนี่ นาจร๊ยระวังตูดลายนะ ระวังโดนตูดนะเนี่ยตรงนี้โดนใกล้ๆโดนตูดนะเนี่ยดินมันออก ดินมันออกอันนี้อยู่ เจ้าฟันปีศาจนี่ก็ ไปลงที่ใหม่น่าจะเปลี่ยนฟันหรือเปล่านะครับ น่าจะเปลี่ยนฟันไหม เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับเจอสระลูกนี้มีแต่ หินนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เก็บ ขอบๆนี่ <laughs> ว้าว โอ้ หัวหน้าจร๊ยนี่ เอ๊สายไฟด้านบนนะนี่ เอ๊อุตส่าห์อยู่ อุตส่าห์หลบแล้วนะ โอ้พี่น้อง เอาขี้เลนมาใส่เราสิ่งนั้นนี่ระวังนะสายไฟด้านบนนะพี่น้อง เอ๊ดู ไปตักเอาขี้เลนมาจนได้พี่น้องดูด่ะดูด่ะ ดูด่ะ ดูด่ะ ไปหามาจนได้นะ เราไม่อยู่ใกล้นะอยู่ใกล้ไม่ได้ครับ อยู่ใกล้ก็ เจอหัวหน้าจร๊ยแกล้งนะ เอาหลบเอาดีกว่าหลบตรงนี้ปลอดภัยครับ ติดกับเสาไฟ ติดกับต้นไม้ติดกับเสาไฟปลอดภัยดีนะอยู่โล่งๆนี่เจอหัวหน้าจร๊ย แกล้งนะเมื่อกี้ก็ไม่ เราก็ไม่คาดว่าแกจะมาแกล้งนะเพราะว่าสายไฟก็เยอะ ก็อันตรายนะ อันตราย เนี่ยต้องปัดออกนะครับกลัวโดนตูดเจ้าของนะถ้าโดนตูดก็ตูดลายนะครับหัวหน้าจร๊ย ต้องระวังตูดเจ้าของด้วย ระวังเสาไฟนะหัวหน้าจร๊ยค่อยๆค่อยๆตรงนี้ ค่อยๆก่อนเสาไฟเขาเด้อ นี่อย่าไปหยอกเล่นนะกับเสาไฟเขาอ่ะ เส้นนี้เราได้ข่าวว่าเจ้าอามวิ่งผ่านนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นวิ่งผ่านเลยไปทางไหนหรือว่า แถวนี้น่าจะหมดที่ลงแล้วหรือเปล่าหรือว่ามีแต่งานเหลือแต่งานปากบ่อแล้ว โอ้ ระวังตูดนะหัวหน้าจร๊ยเสาไฟเด้อ ดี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  <laughs> พ้นนะครับพ้นตูดแล้ว รถไถก็เอากลับแล้วนะครับ รถไถเอากลับแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ว่าแมคโครเสร็จงานแล้วก็ต้องย้ายครับตอนเย็น ดูว่าหัวหน้าจร๊ยจะย้ายไปกี่โมงนะครับ อ่ะ ก็พาพี่น้องมาติดตามสระการแต่งนะครับ การแต่งสระของเจ้าแคท 320 DGC หรือว่าเจ้าฟันปีศาจ มีหลายชื่อครับ เจ้าฟันปีศาจ เจ้าไขลาน ฟันปีศาจ เจ้าไขลาน เจ้าสายโหด ส่วนชื่อที่เราตั้งนะ สายเลนนะครับ สายเลน 320 นะครับ โอ้โห ก็เป็นชื่อแรกที่เราตั้งให้สระลูกนี้เลยนะครับ แม่ ไปเล่นไปทำงานตรงไหนก็มีแต่ขี้เลน มีแต่น้ำนะ ก็เลยตั้งชื่อให้สายเลน 320 ซะเลย นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ